วันนี้ณบริเวณสระเก็บน้ำหนองเสม็ดบ้านหัวหนอง หมู่สอง ตำบลตะกาง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด นายณัฐพงษ์ สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราด ร่วมกับศูนย์จิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ และเทศบาลตำบลตะกาง จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย กำลังพลพร้อมเครื่องจักรกลหนัก จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ขุดลอกสระเก็บน้ำหนองเสม็ดที่มีความตื้นเขินจากเศษวัชพืช และมีตะกอนดินทับถม ให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้น เพื่อใช้ในการผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน สำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตร ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอ อันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อส่วนรวม วันนี้ณวัดท่าชัยสิริ ตำบลสมอพลือ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์ ศาสนสถาน โดยนำหัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจำนวน สองร้อย คน ร่วมกันเก็บกวาดขยะ ทั้งในและนอกวัดท่าชัยสิริโดยเฉพาะลานท่าน้ำ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี วัดท่าชัยสิริ ให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ในการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่าน้ำวัดท่าชัยสิริมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คือเป็นสถานที่ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำในแม่น้ำเพชรบุรี เพื่อนำไปใช้ประกอบในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ น้ำในแม่น้ำเพชรบุรี ในอดีตเป็นทั้งน้ำเสวยและน้ำสงที่รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่หก โปรดเป็นอย่างมาก โดยรัชกาลที่หก มีพระราชหัตถเลขาเกี่ยวกับน้ำแม่น้ำเพชรบุรีความสรุปว่าน้ำเพชรนี้ถือกันว่าเป็นน้ำดี รัชกาลที่ห้า มีพระราชดำรัสว่าเสวยน้ำเพชรแล้วเสวยน้ำอื่นไม่อร่อย เพราะเป็นน้ำใสมีรสจืดสนิทดี และมีพระราชกระแสให้พระยาเพชรบุรีจัดส่งน้ำเพชรไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายทุกเดือน ซึ่งพระยาเพชรบุรีจะไปตักน้ำที่ท่าวัดท่าชัยสิริทั้งสิ้น